สวัสดีค่ะ พบกับรายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคม รายการที่จะมาเปิดโปงกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพ ที่แฝงตัวอยู่ในสังคม และสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนไปทั่ว ไม่ว่ายากดีมีจนก็สามารถตกเป็นเหยื่อได้ทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรู้เท่าทันกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพ ที่คอยเป็นฝ่ายจ้องกระทำบางเหตุการณ์นะคะก็เป็นเล่ห์กลเก่าๆที่ถูกปัดฝุ่นนำกลับมาใช้กับเหยื่อรายใหม่ๆและสถานที่ใหม่ๆที่ไม่เคยก่อเหตุมาก่อนค่ะขณะเดียวกันหลากหลายเล่ห์กลที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ให้แยบยลมากยิ่งขึ้นจนเราตามไม่ทัน ระวังแก๊งควายตะเวนหาเหยื่อฐานะดีทั้งเจ้าของที่ดินและเจ้าของกิจการที่ปิดป้ายขายโดยทำทีเข้าไปติดต่อขอซื้อจากนั้นหลอกพาไปเจอในทุนระหว่างที่รอให้มิจฉาชีพร่วมแก๊งใช้เล่ห์ตีสนิทแล้วชักชวนเล่นการพนันจนสูญเงินนับแสน ขโมยรถทั้งคันไปต่อหน้าต่อตาเจ้าของรถเหตุเกิดในคาแคร์โจรแสบซุ่มดูจนได้จังหวะสวมรอยเป็นเจ้าของรถเดินไปขอกุญแจอ้างจะหยิบของในรถเด็กล้างรถไม่ทันเอะใจให้กุญแจไปโจรชิ่งหายไม่เห็นเงา คุณผู้หญิงทั้งหลายต้องอย่าพลาดช่วงตามเล่วันนี้เพราะจะพาไปตามเล่ของพวกแอบติดกล้องถ่ายสาวๆเวลาใช้ห้องสาธารณะแม้ตำรวจจะจับตัวได้แล้วแต่ก็อย่าไว้ใจเลยนะคะ โชเล่เรื่องแรกเป็นเรื่องของแก๊งควายที่มักจะเลือกเหยื่อที่มีฐานะดีกำลังประกาศขายที่ดินหรือกิจการแล้วทำทีเข้าไปขอซื้อจากนั้นพาเหยื่อไปพบกับนายทุนระหว่างรอใช้เล่ห์ชักชวนให้เหยื่อเล่นการพนันสูญเงินไปนับแสนบาทเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามชมกันค่ะ
ไม่น่าเชื่อครับว่าเหยื่อแทบทุกรายที่ถูกแก๊งควายใช้เล่ห์หลอกล่ออย่างแยบยลเหมือนถูกต้องมนต์สะกด ต้องสูญเสียทรัพย์นับแสนนับล้านบาท และบุคคลเป้าหมายของแก๊งควายก็มักเป็นคนมีฐานะดี โดยเฉพาะที่มีการติดป้ายประกาศขายบ้านขายที่ดินขายกิจการราคาแพงตามจังหวัดท่องเที่ยวต่างๆ ผู้หญิงคนนี้เป็นมิจฉาชีพในแก๊งควาย หลังจากตระเวนหาเหยื่อจนเจอกับป้ายติดประกาศขายกิจการร้านเสริมสวย และกลับไปวางแผน จนวันนี้ทำทีเข้ามาพบกับเจ้าของร้านว่ามีเศรษฐีสนใจอยากซื้อกิจการร้านเสริมสวยแห่งนี้
สวัสดีค่ะ พี่เป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าคะเห็นติดป้ายว่าเซ้งอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยจะมาถาม
อ๋อเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนละกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ทำไมถึงเซ้งอะคะพี่ทำเลดีมากเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อพอดีพี่อะครอบครัวพี่จะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะแล้วก็จะไปดูทำเลใหม่ค่ะ
อืม โหน่าเสียดายเนอะแต่ก็ดีนะเผอิญว่าเจ๊ที่รู้จักกันนะคะเจ้าของเต็นท์น่ะแกสนใจที่ตรงนี้มากเลยแล้วทีนี้แกก็ให้หนูมาติดต่อแกบอกว่าแกอยากจะให้ลูกสาวเอามาทำ
อ๋อค่ะ อ๋อเหรอคะ
ขายเท่าไหร่อะคะ
พอคุยกันถูกคอได้สักพัก มิจฉาชีพสาวทำหน้าที่นายหน้าคนนี้ ก็นัดแนะให้เจ้าของร้านเสริมสวยไปเจอกับเศรษฐีที่จะซื้อกิจการที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณพี่
อ๋อสวัสดีค่ะ
มายากไหม
อ๋อนิดนึงค่ะยากเหมือนกันค่ะ
งั้นเข้าข้างในก่อนเลยนะ
ค่ะ
นั่งเลยค่ะฉันนั่งเลยค่ะ เป็นไงคะร้านหาที่บ้านนี่หายากไหมคะ
อ๋อหายากเหมือนกันค่ะ
อ๋อนั่งเหนื่อยๆเนาะ
แล้วคุณนายถึงไหนแล้วคะเนี่ย
รอแป๊บนึงกำลังขับรถออกมาค่ะ
อ๋อค่ะ
เอางี้เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับคุณพี่ทิพวรรณคุณพี่ทิพวรรณเนี่ยแกมีปั๊มน้ำมันอยู่ที่ภูเก็ตเนาะจะได้รู้จักกันเอาไว้นะคุณพี่ทิพวรรณคะ
ค่ะ
เชิญทางนี้หน่อยค่ะ
เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง เจ้าของร้านเสริมสวยนั่งคุยกับเศรษฐีปั๊มน้ำมันจอมปลอมที่มาเป็นนกต่ออีกคนในแก๊งควาย ที่ให้ความสนิทสนมเป็นกันเอง จนเธอเคลิ้มเชื่อไปต่างๆนานากับสิ่งที่มิจฉาชีพอุปโลกขึ้น
อ๋อเคยได้ยินหุ้นส่วนเขาบอกเหมือนกันว่าอยากจะได้กิจการร้านเสริมสวย เห็นน้องนายหน้าเล่าให้ฟังว่าร้านของคุณอ่ะโอเคเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ทำเลก็ดี ถ้าคุณนายจันไม่ซื้อไว้อ่ะเดี๋ยวฉันจะซื้อไว้เอง
อืม
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ
เอ๊ะทำไมป่านนี้ยังมาไม่ถึงนะ
นั่นน่ะสิเนาะ
พอนานเข้าเจ้าของร้านเสริมสวยก็ถูกมิจฉาชีพช่วยกันพูดจาหวานล้อม หลอกล่อชักชวนให้เธอร่วมเล่นพนันเป็นการฆ่าเวลา แต่เมื่อเธอปฏิเสธบอกว่าเล่นไม่เป็น ก็ยังไม่วายใช้เล่ห์ลวงที่แยบยลให้เธอเอาเงินมาร่วมลงขันเล่นพนันกันจนได้ สุดท้ายต้องสูญเงินหลายแสนบาทให้กับแก๊งควายแก๊งนี้ นอกจากแก๊งควายก็ยังมีแก๊งกำถั่วซึ่งใช้วิธีการเลือกเหยื่อเหมือนเหมือนกันและใช้วิธีการที่หลอกลวงคล้ายๆกันแต่ชวนให้เล่นการพนันกำถั่วถึงแม้แก๊งเหล่านี้จะถูกตำรวจจับได้บ้างแล้วแต่ก็ยังไม่หมดหรอกครับ ใครคิดจะขายที่ขายทางหรือขายกิจการให้กับใครก็โปรดระวังกันเอาไว้ด้วย
โชเล่เรื่องที่2เป็นเรื่องเตือนใจสำหรับเจ้าของรถและร้านคาแคร์เมื่อโจรแสบแอบสวมรอยเป็นเจ้าของรถไปขอกุญแจจากเด็กล้างรถโดยที่เด็กล้างรถไม่ทันเอะใจตรวจสอบให้ดีซะก่อนเมื่อได้กุญแจโจรแสบรีบบึ่งรถออกไปต่อหน้าต่อตาเจ้าของรถเลยทีเดียวค่ะ
สังคมทุกวันนี้อยู่ยากขึ้นทุกวันจริงๆครับ เพราะมิจฉาชีพใช้สารพัดเล่ห์มาหลอกลวงก่อเหตุกันขึ้นไม่ซ้ำในแต่ละวัน และถึงแม้สื่อต่างๆจะนำมาตีแผ่เพื่อเตือนภัยประชาชนกันแล้วแต่ก็ยังไม่วายที่หลายคนยังตกเป็นเหยื่อกันอีก เหมือนอย่างเหตุการณ์ขโมยรถยนต์ตามร้านคาแคร์ที่เมื่อไม่นานมานี้กลายเป็นข่าวขึ้นอีกครั้ง ครูสาวขับรถยนต์ยี่ห้อ Honda City เข้ามาใช้บริการล้างรถในคาแคร์แห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ในย่านเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อขับเข้าไปจอดตรงจุดเตรียมล้าง ก็ยื่นกุญแจรถให้กับทางพนักงานคาแคร์ตามธรรมเนียมปฏิบัติของทางร้าน
ค่ะ คิวยาวไหมคะ
ไม่ยาวครับเชิญนั่งรอที่ห้อง
โอเค ค่ะ
ระหว่างที่ครูสาวนั่งรอรับรถอยู่ในห้องรับรองนั้น เธอไม่รู้หรอกว่าด้านนอกมีชายสวมหมวกแก๊ปอำพรางใบหน้าได้วนเวียนมาดูลาดเลาแถวคาแคร์นั้นอยู่ตั้งนานสองนานแล้วโดยที่ไม่มีใครทันสังเกต และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อพนักงานคาแคร์เดินมาเรียกให้ครูสาวไปรับรถที่ล้างเสร็จ ในจังหวะเวลาเดียวกันกับชายสวมหมวกแก๊ปเดินไปหาพนักงานคาแคร์อีกคน
น้องครับขอกุญแจรถซิตี้หน่อยครับพอดีจะเอาแท็บเล็ตมาชาร์จ
ทะเบียนขง6799หรือเปล่า
ใช่ครับ
พอชายสวมหมวกแก๊ปได้กุญแจรถมาจากพนักงานคาแคร์ ที่เข้าใจว่าชายคนนี้เป็นเจ้าของรถแล้ว เขารีบเดินไปขึ้นรถแล้วสตาร์ทรถขับออกไปจากคาแคร์ทันที ขณะที่ครูสาวเจ้าของรถเดินออกมาต้องตกตะลึงเมื่อจู่ๆกลับเห็นรถตัวเองถูกใครไม่รู้กำลังขับออกไปจากคาแคร์ ทีนี้ต้องตะลึงกันทั้งคาแคร์ เพราะทีแรกทุกคนคิดว่าเป็นพนักงานของร้านที่จะขับมาส่งให้ตรงจุดรับรถ แต่ปรากฏว่าคนร้ายขับรถออกไปแบบหน้าตาเฉย เลยต้องอึ้งไปตามๆกัน ทำได้ก็แต่รีบโทรแจ้งตำรวจ
เนี่ยพี่มาคนเดียวอะทำไมปล่อยเอากุญแจให้คนอื่นไปได้ไงอะ
ก็ไม่รู้ครับนึกว่ามาด้วยกันนะครับ
รถหายเลย
แถมทำไปทำมาทางร้านคาแคร์ปัดจะไม่รับผิดชอบโบยให้ทางบริษัทประกัน แต่พอเรื่องเป็นข่าวขึ้นมาเลยยอมรับผิดชอบแต่ขอให้คดีความสิ้นสุดเสียก่อน
ช่วงตามแล่วันนี้ค่ะจะมาเตือนคุณผู้ชมถึงภัยที่มาจากห้องน้ำสาธารณะ โดยเฉพาะห้องน้ำของผู้หญิง เพราะเมื่อไม่นานมานี้ค่ะได้มีนักแสดงสาวท่านหนึ่งตกเป็นเหยื่อของโจรโรคจิต ที่แอบติดกล้องแอบถ่ายไว้ในห้องน้ำของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะสร้างความวิตกกังวลให้กับผู้หญิงทั้งหลาย ที่เวลาออกนอกบ้านแล้วเกิดมีกิจส่วนตัวที่ต้องใช้ห้องน้ำสาธารณะขึ้นมาค่ะ จะตกเป็นเหยื่อหรือถูกบันทึกภาพเอาไว้อย่างที่เป็นข่าวหรือไม่ เพราะแม้แต่ในมหาวิทยาลัยยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ ประชาชนทั่วไปจะรู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพวกเขาจะคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ค่ะ เราไปลองสอบถามจากพวกเขากันค่ะ
สังคมไทยมันอยู่ยากขึ้นนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะก็แบบว่า ก็พอรู้ข่าวมาบ้างแล้วค่ะมันเกิดขึ้นนานแล้วแต่พอมาดังก็มาดังเพราะเป็นดาราก็เลยมันก็เลยบูมขึ้นมาแต่เรื่องนี้มันดังมานานแล้วค่ะมันก็มีมาเรื่อยๆอะ
ก็โดยส่วนตัวเราก็รู้สึกไม่ดีนะคะที่แบบว่าเวลามีแบบผู้หญิงเวลาถ้าจะไปไหนอย่างเงี้ยก็แบบ ต้องระวังมากขึ้นกว่านี้พี่แบบทำไมต้องมีข่าวอย่างนี้ออกมาแบบไปไหนมันก็แบบอันตรายขึ้นทุกวันนะคะมันก็รู้สึกไม่ดีค่ะ
ก็ในความรู้สึกอะค่ะถ้าโดนแอบถ่ายใครๆก็คงไม่ชอบใช่ไหมคะแล้วคือที่เป็นเกี่ยวกับมีดาราด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นบุคคลส่วนรวมแล้วยิ่งเอาข่าวไปเผยแพร่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้ขายข่าวได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พูดถึงมันก็ไม่สมควรนะคะเพราะว่าในห้องน้ำเราทำกิจของตัวเองใช่ไหมคะ ใครๆก็คงไม่ชอบอะพี่เราเป็นผู้หญิงด้วยมันก็คงอายอะค่ะ
ก็ รู้สึกแย่ค่ะรู้สึกแบบ ไม่ปลอดภัยก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นตัวเราอย่างเงี้ยเราก็ รู้สึกแย่ไม่อยากจะเจอแบบนี้เหมือนกัน ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น
ก็กลัวนะคะถ้าเข้าห้องน้ำสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบว่าแบบถ้าเราปวดฉี่หรือว่าอะไรแบบอยากจะทำธุระในห้องน้ำก็แบบนิดนึงโดยการที่แบบเอาเท้าเขี่ยๆตรงแบบว่ามันจะมีถังขยะใช่ไหมคะไม่งั้นก็มองสักหน่อยนึงอ่ะดูระวังตัวให้มากขึ้นแล้วก็แบบดู ห้องน้ำมันจะเป็นแบบโถชักโครกอยู่แล้วเราก็นั่งแล้วก็ดูปิดๆไว้นิดนึงอะค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นแบบว่าเวลาไปเข้าห้องน้ำที่แบบสาธารณะตามห้างตามอะไรเงี้ยก็แบบ ก็ต้องดูบ้างอะไรเงี้ยแต่แบบบางทีเราก็ คงไม่ได้ดูทุกครั้งไปเลยถ้านึกขึ้นได้ก็ลองดูว่าแบบ ถ้าที่ที่มันไม่น่ากลัวอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็จะแบบรู้สึกแบบสบายใจอาจจะไม่ได้คิดถึงแต่แล้วไปตามที่ที่มันน่ากลัวห้องน้ำแลแบบ มืดๆอะไรเงี้ยมันก็น่าแบบน่าต้องดูก่อนเข้าบางทีก็อาจจะไม่เข้าก็ได้อะไรเงี้ย
ระวังนะพี่ก็เข้าไปก็มองซ้ายมองขวาก็คือแบบเราก็ทำกิจกรรม คือเข้าห้องน้ำฉี่ใช่ป่ะเขาคงแบบไม่ อะไรมากเงี้ยค่ะก็คือต้องมีระวังก็ดูมั่งซ้ายขวาอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ระวังมากอะไรขนาดนั้นค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเข้าตามพวกห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องดูเหมือนกันก็คือถ้าเป็นห้องน้ำพวกตามที่ต่างๆที่ไม่ใช่ห้างนี้ก็จะไม่ก็เลี่ยงไม่เข้าดีกว่าค่ะ
เป็นคนไม่คิดอะไรมาค่ะก็เลยแบบว่าไม่รู้สึกกลัวหรือไม่อะไรอะค่ะ เพราะไม่คงไม่คิดว่าจะโดนกับเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้กลัวอะไร รู้สึกแย่นะคะว่าเพราะว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะถ้าเกิดขึ้นกับเราเราก็คงแบบรู้สึกอายเหมือนกันนะคะเพราะว่าสงสารคนที่เขาโดนนะคะว่าโดนแล้วต้องมาโดนประจานหรืออะไรขนาดนี้ค่ะก็รู้สึกแย่มากไม่ชอบอะค่ะ
ก็เห็นใจเขาอะค่ะเพราะว่าคือคงไม่มีใครอยากเปิดเผยตอนเข้าห้องน้ำหรือทำกิจกรรมอะไรเงี้ย หนูก็เลยคิดว่ามันเสียความรู้สึกว่าทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ก็ผู้หญิงก็ไม่เคยมีใครอยากให้ดูเวลาแบบนั้นนะคะ
การกระทำก็เป็นคนที่ต้องเป็นคนที่ไม่ปกติจริงๆค่ะที่จะทำได้นะคะ ปกติแล้วใช่ป่ะคะค่ะก็มีความคิดเห็นว่า สังคมทุกวันนี้ของโลกของเราค่ะมันอยู่ยากมากขึ้นนะคะไอ้เรื่องพวกนี้มันถือว่าเป็นเรื่องแบบจิ๊บๆเลยไปเลยเหมือนดีกว่ามาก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 กว่าค่ะ
ก็มีระแวงบ้างอะค่ะ แต่ก็คิดว่าคงเราคงจะไม่โชคร้ายขนาดนั้นอะไรเงี้ย คงเป็นคนส่วนน้อยที่จะโดนมากกว่า
เป็นกรณีที่น่าเห็นใจผู้ถูกแอบถ่าย คือนอกเหนือจากกรณีเอาไปแอบถ่ายแล้วเนี่ยซึ่งจะพูดกันต่อไปคือเอาไปขยายผล เอาไปเผยแพร่ต่อ ความเสียหายที่เกิดการเผยแพร่มีความรุนแรงมากกว่าการแอบถ่าย นะครับเพราะเป็นการเผยแพร่ให้ผู้อื่นเขาเสียหาย ต้องฝากเตือนไปยัง น้องๆเพราะยิ่งสุภาพสตรี นะครับไม่ว่าจะไปทำธุระที่ไม่ใช่บ้านตัวเอง ผมใช้คำว่าทุกพื้นที่ที่นอกบ้านตัวเอง ซึ่งต้องตรวจตาถึงความผิดปกติก่อน
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในหลายร้อยเล่ห์กลที่เหล่ามิจฉาชีพใช้นำมาหลอกลวงเหยื่อ อย่างวิธีที่แก๊งควายนำมาใช้นั้น ก็จะคล้ายคลึงกับแก๊งกำถั่ว ซึ่งเคยตกเป็นข่าวเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเล่ห์กลต่างๆ ที่เหล่ามิจฉาชีพนำมาใช้นั้น ก็มักจะเป็นเล่ห์กลเดิมๆที่วนกลับมาใช้กับเหยื่อรายใหม่ๆค่ะ ทุกเล่ห์ทุกกลโกงรู้ทันได้ในรายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคมค่ะ ติดตามชมรายการได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทาง Spring News Digital TV ช่อง 19 สิ่งที่จะช่วยระงับไม่ให้เกิดความรุนแรงหรือการขัดแย้งกัน นั่นก็คือความสงบและการหนักแน่นในจิตใจ เพราะความสงบจะทำให้เรารู้จักยั้งคิดและพิจารณาตามเหตุและผลนั้นๆ สวัสดีค่ะ
ความสงบหนักแน่นเป็นเครื่องผ่อนปรนระงับความรุนแรง ความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจในกันและกันได้ทุกกรณี โดยเฉพาะความสงบหนักแน่นในจิตใจนั้นทำให้เกิดความยั้งคิดพิจารณาตามเหตุตามผล จึงช่วยให้สามารถขบคิด วินิจฉัยเรื่องราวปัญหา และกระทำได้ถูกต้องพอเหมาะพอดีมีประสิทธิผล
ความผิดเนี่ยเป็นความผิด เป็นหลายส่วนครับหนึ่งความผิดในกรณีของการก่อความเดือดร้อนรำคาญกับเขาหรือลามกอนาจารก็ผิดตามกฎหมายอาญา จำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 6,000 บาทต่างๆแต่โทษที่ผมอยากฝากไว้นี่คือการเอาไปเผยแพร่ต่อ เช่นไปแอบถ่ายเขา ในกล้องแล้วมาให้คนอื่นดู นะครับยังไม่ได้ลงระบบคอมพิวเตอร์นะครับถือว่าหมิ่นประมาทผู้อื่นให้เขาเสียหาย โทษสูงนะครับจำคุกไม่เกิน1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท แต่ถ้าเอาไปลงในคอมพิวเตอร์ลงสื่อสังคมออนไลน์ลง Facebook ต่างๆเขาเสียหายมหาศาลเนี่ย พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับมาตรา 14 ระบุโทษรุนแรงมากคือจำคุกไม่เกิน5 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ